สบายดีทุกคนมือน,นี้นี่ค่อยก็ออกมาเที่ยวทางนอกคือเกาเนาะเดี๋ยวนี้นี่ค่อยก็อยู่อันส่วนสถานะที่ว่าอันเคยเป็นเมืองเกาแก่ข้องอันเฮาซึงกิมาก่อนเนาะภาษาฟินแลนด์เข้าเจ,จเจออิ้นว่าวันฮาเกาปุงเกมือน,นีนี่อันอากาศทันดีหลยอุณหภูมิขนะเกือบ30องศาแต่ว่า รู้สึกเย็นนิดหนึ่งพราะว่านมีหลุมผัดตลอดเลยฮะนะเดี๋ยวนี้นี่ก็ประมาณ6กโมงตอนแหลงยูพีนี้ถ้าว่าอันมือได้ทีว่าอากาศดีฮะน่ะไล่คนเขาเจ้าก็จะออกมาตึกปลามาปิกนิกกันเนาะแล้วก็จะมานั่งอันลิ้นพักพรยอนใจส่วนนี้นี่ค่อยก็ต้องข้อโทษนําทุกคนเด้อถ้าว่าอันไปห้ากันซ้านนิดหนึงเนาะพอดีว่าอันขาเหียนแดไปหงเหียนเกือทุกมือเลยล้กัน มีลูกนอยแดยเนาะห้าสิได้ซ่องปีกำลังดือ้อแต่ว่ากรสซิไปห้าทุกคนแน่นอนเลยแถวนี้นี่ถือว่าเป็นจุดที่ว่าข้าเจ้ามาค่ายข้องกลิ่นอยู่นี่นี่เลยเนาะถ้าเหายักซื้อยังเหาตองมาแต่อันแถวในบอลเดียวมันเลาะมาเที่ยวอันทุกเทื่อนี่นี่นะส่วนไา่ฮันค่อยฮันจะบกคาดเนาะก,นกลิ่นกระแลมเกือว่าทุกเทื่อเลย วิวตัวนี้นี่มันค่อยฮั่นอันมาท่ายยวนถึงขั้วที่ว่อันข้ามไปอีกตึมเบืองหนึ่งนะทื่ว่าอันวิวดีไล่อันแล้วก็รู้สึกว่าสดซื่นทุกครั้งเลยที่ว่าได้มาอยู่กับอัานใต้น้ำแล้วก็ท้องฟ้านี่มันทื่ว่าอันค่อยฮั่นมักไล่ ผู้นี้นี่ที่ว่าอันเหี้ยนอยู่ทางหน้าค่อยนี้ที่ว่าเป็นอันนางแบบประจําส่วนสถานะนีเลยเนาะที่จริงอันส่วนแห่งนี้นี่ค่อยกันเคยเฮ็ดคลิปมาแล้วเนาะตอนนั้นท่านแม่ไหนละดูหน้านำแถวนี้นี่ไก่เป็นอันนำแข็งหมดเลยจือใดเนาะว่ามือนันหมาท่านติดลบ17เจองศางยางอันเลาะใดประมาณ5-50%หอร์เซ็ของส่วนแห่งนี้นี่นะเพราะว่าหน้าแท้หน้าว,ว่า อยู่ในส่วนตนัวนี้นี่เพิ่นก็มักอันเอากระแจหนันน่ะมาคองดวงใจเนาะล็อกใจกันสําหรับอันคู่ฮักอาจจะมีบ่หลายหั่นน่ะแต่ก็ฮักพอมีอยู่ถ้าส,นใ,สนใจก็สามารถเอามาคองได้เด้ออยู่มุมนี้นี่เบิงวิวหันจะอันสวยงามลายหั่นน่ะเขียวเต็มเป็นหมด ส่วนนี้เนี่ยนทื่ว่ามีจํานวนผู้ติดเสื้ออันโควิดนี้หลุดลงไล่ยอยู่ในฟินแลนด์เนาะเดี๋ยวันค่อยกระซิ้ไปสักยาวัคซีนในวันเศร้านี้นี่พอดีเพิ่น50เปิ้ให้ในส่วงอายุค่อยเทว่าไปสักยาได้ สถานเทียนแห่งนี้นี่ถือว่าแม่นได้รับความนิยมในทุกๆฤดูเลยเนะานะบ่ว่าฤดูใดผู้ใด,ดก็มาสถานที่แห่งนี้พรบ่ไกลแดนแล้วก็มีบอนอันมาพักพรลายลมาตึกป่ามานั่งลิ้นนี่ก็ถือว่าอันม่วนนามันเพิดเพินไปกับธรรมศาตร พอดีอันทีมรลดมาตามเบื้องางนีนนี้ก็เมย์ยนดหนึงกันเลยว่ามาหยุดอันพักแล้วก็มาสมดอกไม้ภูมนินี้นีเนาะแถวนี้นี่เห็นมีแต่ภูมินี้นีแหละงามพะนะเดี๋ยวอีกตึ้งพื่นหนึ่งกระสิได้ข้ออนุญ,ญาตจบคลิปก่อนได้เนาะฝากสวยอันกดติดตามกดกระดิ่งพรอมเดอ้อขอบใจและไลทที่เข้ามาติดตามหับสมแล้วก็อันเป็นกำลังใจให้กันตลอดมา